แกะกล่องรอรีวิวนะครับผมวันนี้มี HOKA มาโชว์เพื่อนๆนะครับ ขอบคุณ HOKA ด้วยนะครับที่ส่งมาส่งอะไรมาให้เรา แดน Skyflow นั่นเองนะครับ สิบ ยู เอส นะ มาดูกันซิหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง หน้ากล่องก็เหมือนเดิมนะครับ สีฟ้า HOKA เปิดกล่องเสียงดังเชียร์ <laughs> โอเค Skyflow ก็ เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ นี่เพิ่งมาเลยนะ รุ่นใหม่ในที่นี้ก็คือ เอ่อเป็น ซีรีส์ใหม่ ต่อมาจาก Skyward X ครับแรงบันดาลใจมาจากที่เดียวกันเลยนะ อ่ะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ HOKA Skyflow ครับ เอามาหนึ่งข้างแล้ว เดี๋ยวเอาอีกสักข้างหนึ่งออกมาดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแหมสวยนะ รุ่นนี้นี่ผม ยังไม่ได้ทดลองเลยเพิ่งแกะกล่องมาเลยเนี่ยก็จะมาดูกันนะครับเพื่อนๆครับ โอเค นี่ HOKA เป็นผ้าถักนะ ถ้าดู upper ตรงนี้เป็นเหมือนเป็นผ้าถักนะครับแต่ผมเอาไอ้แกนไอ้นี่ออกก่อน เออ ได้ชั่งน้ำหนักด้วย นะถือข้างใช้มือข้างเดียวถือก็ลำบากนิดนึงนะ โอ้ย โอเค เอามาละ ดูกันดูกันตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอเค เป็นผ้าถัก ผ้าถักนะครับ นี่ แล้วก็โลโก้ตรงนี้ก็สวยเลยนะเนี่ยโลโก้นี่ เป็นสีเงินเงินนะ HOKA สีเงินเงินนะครับ ดีไซน์ทรงก็ดูออกซิ่งนิดนึงนะ โฟมหนานะครับ โฟมมีสองชั้น นะเท่าที่ดูด้วยสายตาตอนนี้นะครับ ก็แกะกล่องกันออกมาดูเลยครับ สีน้ำโฟมสีเขียวอ่อน แล้วก็มีสีขาวด้วยนะครับ มีลวดลายบนโฟมแบบนี้นะ ส้นเท้า Skyflow ชัดเจนนะครับ มี หูไว้ดึงตรงส้นเท้าตรง เอ็นร้อยหวายด้วยนะ ตรงนี้นะครับ โอเค สวยนะ สวย สวยอยู่ สวยอยู่นะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างล่ะ HOKA Skyflow นะครับ ด้านข้าง ด้านใน มีโลโก้ HOKA ตรงนี้ เท่าที่กดโฟมก็โอเคใช้ได้ นุ่มใช้ได้เลยนะ บริเวณ หลังเท้านะครับ เชือก เชือกก็ปกตินะ เชือกน่าจะไนลอนปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก โลโก้ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบหนานุ่มนะ หนานุ่ม บุรอบข้อเท้าก็ นุ่มไปหมดเลยนะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นรองเท้า Daily Trainer แหละผมว่า โครงด้านหลังแข็ง น่าจะประคองเท้าได้ดีทีเดียว บีบไม่ได้เลยนะเนี่ย แข็งมากครับ ตรงนี้ฝ่าเท้า เอ่อ ตรง เอาโซก็เต็มนะ หนาเนี่ย เอาโซนี่หนาเลย ไม่น่าจะมีแผ่นคาร์บอนนะครับ <coughs> ไม่มีแผ่นแน่ๆผมว่าคู่นี้ นี่ ไม่มีแผ่นแน่นอน เพราะปกติถ้ามีแผ่นชอบชอบโชว์ไงว่ามีแผ่น อันนี้ไม่มีแผ่นเลยไม่โชว์ <laughs> อ่ะ HOKA Skyflow ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ สิบ ยู เอส นะครับ เรามาดูค่าดูน้ำหนักหน่อยสิ น้ำหนัก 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 น้ำหนักนิดนึง น้ำหนักเท่าไหร่ ตึ๊ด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  ดูน้ำหนักหน่อยนึงนะ โอเค Skyflow จะหนักเท่าไหร่นะครับ อยากรู้จัง สิบ ยู เอส หนักเท่าไหร่ สองร้อยเก้าสิบสี่ กรัม สองร้อยเก้าสิบสี่ ก็เป็น Daily Trainer แหละ สองร้อยเก้าสิบสี่ กรัมนะครับ เดี๋ยวรีวิวเต็มๆจะตามมาอีกครั้งสำหรับ HOKA Skyflow คู่นี้ครับผม